ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium HBO Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยก็ไม่เป็นไรหรอกเอาให้มึงเริ่มก่อนเลยก็ได้
โอเค เดี๋ยว
เนี่ย
กูเริ่มก่อนนะกูเริ่มก่อนนะ
กูยังไม่ซีลเลย อืม
เข้าเดินจั่ว ride ใช้ skill ตัวเริ่มก่อน จั่วหนึ่งแล้วก็ skill ตัวนี้ จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งใบ เหี้ย ทิ้งอันจู
อืม
แล้วก็ลงตัวนี้ไว้เล่นๆ ผ่าน turn เลย
เริ่ม turn จั่วหนึ่งว่ะ ไรเป็น อืม เป็นซีลนี้ซีลนี้ เทคตัวเริ่มว่ะ จั่วหนึ่ง ได้รับ ชิลควิก แล้วก็เทคซิลเกตหนึ่งว่ะ เปิด เปิดเจ็ดหาซีล หนึ่งสามสี่ ห้าหก เจ็ด อืม เจอใบเดียว แล้วก็8,000ตีเลย
15,000มิด
เทค ทวินออเดอร์ว่ะ
ผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว
เขาเดินจั่วหนึ่ง ride เป็นท็อปไอดอลอควา skill ท็อปไอดอลอควาเมื่อลง van rear นำ normal unit หนึ่งใบขึ้นมือ จั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ชื่อนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง แล้วก็ไม่มีอะไรละ ตีเลย10,000ตี van
10,000 15,000มิลเลยดีกว่า
เช็คหนึ่งไร ไม่มีอะไร ผ่านเลย
เริ่ม turn จั่วหนึ่ง ไลเวนี่ดีกว่าร่างอวตารของกู เทคเหมือนเดิมเมื่อลงโซบาร์แวนเป็นเมทัลบอกบวกหมื่นยิงเรียฟาร์คามหนึ่งใบ ไม่มีเรียเนาะ
อือฮึ
อันนี้บวก10,000เป็น20,000 20,000ตีแวน
ไม่กัน เข้าเลย
เช็ค ทวินออเดอร์อีกแล้วอ่ะ
หนึ่ง damage heal พลัง van heal ไม่ได้
จบแล้ว
โอเค เข้าเดินจุดหนึ่ง ชึบ
โอ้ยมันมืออะไร
Ride เป็นเรนเดียร์ ได้รับ force หนึ่งใบ เอาไว้ที่แวนการ์ด ลงแมงกะพรุน skill แมงกะพรุน เอา normal unit จาก drop หนึ่งใบไปใต้กองเอา อลอร่าแล้วกัน แล้วก็ ถ้านำเกียรติ3หรือสูงกว่าเลือก rear หนึ่งใบห้าม stand แต่ว่าไม่มี rear ไม่เป็นไร อ่ะ
เบอร์มิวด้าโคโลนี
อืม ไม่มีระยะเลย
23ตี van ไปเลยดีกว่า
ลองเข้ามาก่อน
เช็คสองได้ดอพลังข้างตัวหนึ่ง เดี๋ยว ไม่มีอะไร
damage หนึ่ง ไม่มีอะไร
skill เมื่อตีเสร็จ ทิ้งมือสองใบ ทิ้งสองใบนี้ เปิด top 10 1 2ไม่มีแต่ trigger เลย3
โอ้ my god
เฮ้ย
4 5 6
เฮ้ย
7เอ้ยแปลกแปลกแปลก
เฮ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เฮ้ย
10เอ้ย
แปลกนะ
ทีรัวว่ะ
อืม
ไร แล้วก็ถ้า normal unit ที่เปิดมีชื่อไม่ซ้ำกันเลย เลือกการ์ดหนึ่งใบจากในนั้น เอามา ride ในสภาพ stand ได้-1
แล้ว แล้วที่รัวทำอะไรวะ
ถ้าตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะ
อะไรไม่ได้เลย
อ่ะ
มันมีเรือให้ยกไง
แล้วก็ทีรัวเมื่อลงได้ force หนึ่งใบ เอาให้ van ไปเลย แล้วก็มี skill เมื่อลงสนามเลือก normal กี่ใบของใครก็ได้ยกขึ้นมือแต่ไม่ยก
แวนมาแอร์
ตีไปเลย 33,000หนึ่งได้
33,000ตอนนี้10,000อ๋อ ปล่อยอีกรอบปล่อยอีกรอบ
เช็คหนึ่งแรมเอ้ยเช็คหนึ่งได้ดิ ไม่มี โอ้โห กูเพิ่งเก็บกลับเข้าไป กลับมาทำไม
damage ซีลมาเป็นคู่เกย์
ตัวนี้ 20,000ตี van
ไอ้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยนนิดนึงมันกูเล่นผิดนิดหน่อยไอ้เทคโซบาร์อะโซบาเป็นตัวเริ่มนะไอ้เหี้ย
โอเค โอเค ได้ แล้วก็ 20,000
20,000จุปิกเลย
จบ turn จะเอาตัวที่ ride ไปใต้กอง แล้วก็ ride เรนเดียร์ใหม่ได้ force อีกหนึ่งใบเอาไว้ข้างนี้ จบละ
เริ่ม turn จั่วหนึ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ย พอกูเริ่มที่หลังไอ้บัตรแบกมันไม่ขึ้นมือกูวะ
กลายเป็น SCU
กลายเป็นซีเว้ย ได้รับ force หนึ่ง แล้วก็เทคซีลอะ เปิด top call เรีย
โอ้ ได้ตัวตี 23,000ซะด้วย
มาขึ้นมือทำไมเยอะแยะ เฮ้ยเดี๋ยว เทคซีลบนช่อง van ด้วยปราคาจะลบ5,000ตาม marker บนสนาม
ลบ 15,000
van มึงลบ15,000
ติดลบ2,000
อันนี้เป็นเทคแค่บนช่อง van นะ แล้วก็ลงมาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็เปิด top call
อู้
อันนี้เมื่อลงสนาม
ไม่ใช่จากมือใช่ไหมไม่ใช่จากมือใช่ไหม
เปิด ไม่ใช่เมื่อลงสนามเฉยๆเลย
โอ้ คุ้มคุ้ม
5 6 7เฮ้ยก็ยังจะเจอ แต่ว่าเทคของไอ้ตัวนี้มันใช้ได้แค่ชื่อละหนึ่งครั้ง แล้วก็เด็กซีลตัวนี้ พันเดอร์บาร์ เรดเรกาด2ใบ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามลบอีก5,000
ลบ 20,000ละเหลือลบ 8,000เอ้ย
แล้วก็ถ้ามีเกรดหนึ่งอยู่ในโซ
ลบ 7,000
จะได้จั่วหนึ่งใบ ก็กูว่ากูทำสิ่งนั้นเลยดีกว่า เทคแวนไป พันเดอร์บาร์ นำเด็กกาดกี่ใบก็ได้เข้าสู่โซ
เฮ้ย
แวนฝ่ายตรงข้ามลบ10,000แล้วก็ unit นี้ แล้วก็ถ้ามีเกรด2อยู่ใน soul แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด3 unit นี้จะบวก1 die ต่อ rear guard ที่เอาเข้าทุก2ใบ unit นี้จะบวก2 die
แล้วตอนนี้กูติดลบ30,000ใช่ไหมเนี่ย กูลบไป30,000จาก13,000เหลือเท่าไหร่วะลบ17,000
ลบเป็นชิราอะไรเงี้ย
แต่มันเป็น deck force ไงประเด็นน่ะการยังไงวะ
มีอีก มาลงเปิด top call หิว
ของที่
ก็กูแวนเลย โอเคจบละ15แวน
15 15กูยืนลบ 17,000
เขียนเท่าไหร่
ยืนลบ17,000ขอ เท่าไหร่วะ
ลบ30,000เหรอ ขอ35,000ไอ้เหี้ย
เออ ไอ้นาว กันไปก่อน อันนี้น่าจะกันง่ายสุดละ 35,000 ฮิวกับคริ อยู่ละ
แล้วก็อันนี้21แต่ว่า Twin Order เมื่อบูทบวก10,000ตามฟอร์สเป็น31สี่ได
โอ้เช็คเลยครับ เช็คเลยไอ้เหี้ย
หนึ่งใบหนึ่งใบอืม
แรงชาติ
จั่วหนึ่งจั่วหนึ่งสองสามเฮ้ยหลังข้างว่าหลังข้างจั่วหนึ่งจั่วหนึ่งอีกหนึ่งใบหนึ่งใบเฮ้ยไม่มีคิดเลยเหรอ
หนึ่งแดมนะ
อืม
ไม่มีอะไร โอ้เบล
อันนี้มีสองทิกเกอร์33,000
ในการครับ ฮิว พลังแวน ฮิวได้
อืมนี่ได้ปะจบแล้วจบแล้ว
โอเค เข้า turn stand and draw
โอ้ ไอ้เหี้ยมือ
ลงตัวนี้ เมื่อลงแสดง top 7 1 2 3 4 5 6 7 ถ้า normal ที่แสดงมีชื่อต่างกัน นำมือ1ใบไปใต้กอง แล้วหยิบการ์ดจากในนั้น1ใบขึ้นมือ หยิบผู้หญิง หยิบตัวนี้ จากนั้นสลับกองการ์ด จากนั้น
แน่นอน
call ตัวนี้ skill ตัวนี้เมื่อลงสนาม คว่ำ1 soul 1อะไรวะ อยู่ดีนี้บวก 5,000 แล้วก็ถ้า turn นี้เคย call การ์ดจะได้จั่ว1ด้วย
อืม
แล้วก็ ลง แล้วก็ลงตัวนี้ เมื่อลงสนาม soul blast 2 rear guard ใบอื่นของคุณ2ใบจะบวก 5,000 เลือกเป็น ตัวนี้ 14 14 22 32 อ่ะ เลือก2ตัวนี้ แล้วก็จากนั้นถ้ามี rear guard 5ใบจะได้จั่ว1ด้วย โอเค ไม่มีอะไรแหละ เป็นตัวนี้บวก 5,000 ด้วยเป็น 14 24 32 ดีกว่า ค่านี้ดีกว่า 18 28 ได้ 5,000 ไป2ตัว 28 แวน
28ก็20,000 33เลย
23 30,000 แวน
หมื่น
เดี๋ยวดันขึ้นไปหน่อยดีกว่า
ว่าลองเข้ามาก่อน
เช็ค2ได้ พลังเอ้ย draw พลังข้างนี้จั่วหนึ่ง อีกหนึ่งได้
ดอปกติ
คี แวนพลังข้างนี้
เช็ค ไม่มีอะไรเลย พลังแวนหนึ่ง
โอเค skill เรนเดียร์เมื่อจบการต่อสู้ ทิ้งมือ2ใบ ทิ้งมือ2ใบ แสดง top 10โอ้ของมันต้องมีของดีๆมาแหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้า normal unit ที่แสดงมีชื่อไม่ซ้ำเลือกหนึ่งใบจากในนั้นนำมา ride แล้วก็ที่เหลือสับเข้า deck เอาตัวนี้มา ride ในสภาพ stand ได้-1จากนั้นได้ force 1ใบ ไว้ตรงนี้ จากนั้นตัวนี้เมื่อลงสนาม
เอ๊ะ มีเวฟ
แสดงการ์ด7ใบบน1 2 3 4 5 6 7แสดงการ์ด7ใบบนถ้ามีชื่อไม่ซ้ำเลือก2ใบ call ได้ เลือก2ตัวนี้2ตัวนี้ retire แล้วก็ call 2ตัวนี้ โอเคมี force 2ใบใช่ไหม28 van ขอหมื่น
อันนี้23หมื่นเดียว ให้เป็น twin order เลย
โอเค33เช็ค1ได้
33 PG เลย ทิ้งไอ้สิน
เช็ค1 drive draw พลังข้างนี้จั่วหนึ่ง ตัวนี้มันได้ไป3 trig แล้วมันก็จะมีพลังตัวเอง5,000 14 24 34 44 54 54บวก8 62,000เดี๋ยว2 trig หรือเปล่าวะ
อืม
2 trig 2 trig เพราะว่าตอนแรกเช็คออก trig ด้วย
PG อีกรอบหนึ่ง PG อีกรอบหนึ่ง ทิ้ง ทิ้งอะไรดีวะ ทิ้งดอกก่อน
โอเคผ่านแล้ว skill เรนเดียจะให้เอาตัวนี้ไปใต้กอง แล้ว ride เรนเดียใหม่อีกรอบได้ force 1ใบ เอาไว้ที่ van 3ใบเลย โอ้ย จบเธอแล้ว
ได้เป็น โอ้ปิงบัสซิ่ง
พี่บลัดวะ
ก็มันจะโล แล้วก็ลงซีลนี้ไปก่อน ซีลนี้เมื่อลงเปิด7หยิบซีล1ใบขึ้นมือ6 7ตัวนี้ซีลเกรด2ลงซีลนี้แล้วก็เทคซีลนี้เอาเดอะบาร์1เรส2ใบ แวนฟอร์คามลบ5,000
โอเคตอนนี้เหลือ8,000
และถ้ามีเกณฑ์1อยู่ในโซได้จั่ว1ซีลบัสเตอร์ทับไป
โอ้แย่ อันนี้แย่จริง
แล้วก็เทคแวน อัดบาร์ แถวหน้า3ใบ บวก10,000อันนี้ ตีไปก่อน 3-3
33กูยืน8,000 8,000อันนี้13 18 18แล้วก็ บวก15,000 33เท่ากันขออีก5,000อีก5,000นี่
อืม แล้วก็อันนี้ตี 21 31 41แล้วก็เทคทวิตออเดอร์บวกตามฟอร์ส61 2ไหน
เข้าเลย
เทค หนึ่งใบ ที่แวน พลังข้างนูน อีกหนึ่งใบ
อู้
ที่แวนพลังข้างนูนว่ะ
ดับเบิลคลิ 3แดม1ไม่มี2ไม่มี3คีพลังแวนตอนนี้เป็น18,000
ตีพลังแวน
แล้วก็เทคแวน ไม่โจมตีเสร็จ เปิด7ใบ3 4 5 6 7ใบ หยิบเกรด3หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วถ้าปัดข้ามเป็นเกรด3สามารถ ทิ้งมือ2ใบ ทิ้งมือ2ใบ ทิ้งนี่กับนี่ และนำการ์ด1ใบมาไร้ได้ มาแล้ว
ลูกแต่แต่
ฟิลพันดีว่ะ ซีลพันดีมาแล้ว
ฮีโร่ฮีโร่
แล้วก็เด็กซีลพันดีวะ เมื่อลงเปิด top ของขอได้คลิปแล้วก็ฝ่ายตรงข้าม-5,000 marker บนสนาม
อ่าลบ
ลบ
ลบ 25,000
25,000 ตอนนี้กูยืน18,000ลบ25,000เป็นเท่าไหร่เป็นลบ7,000ใช่ลบ7,000
แล้วก็อันนี้23โจมตีแล้วก็ เมื่อโจมตีบวกพลังให้ van ตาม force 1 2 3บวก30,000ให้ van
บวก30,000ให้แหวน PG
แล้วก็ van มีบวก10,000จาก บัตรแบ็กแล้วก็ได้เดียว
อืม
พีจีข้างนู้นแล้วนะ
อือฮึ
อันนี้13 23 33 43 53ได้เดียว
อีกข้างมีคีย์ไหม ไม่มีปะ
ข้างไม่มีกี่แต่แรงมาก
ไม่มีเพราะว่ามึงโยนคีย์ให้แหวน เอ้
อือฮึ
PG ทิ้งมือหนึ่งใบ
<chuckles>
เอ้ยเดี๋ยวต้องทิ้ง PG ก่อนมือไม่พอแล้วใบที่เก็บไว้เล่นเผื่อรอด เช็คมาเลย เอ้ยโอ้มึงเช็คหนึ่งแดงเช็ค
เช็ค
เช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
อะไรนะ
เช็คเลยเช็คเลย
พลังข้างนู้น
โอ้
จั่วหนึ่ง ตอนนี้ข้างนู้นมีสามพลัง อันนี้31 31บวกสามที่เป็น61
ไม่ไหวปล่อย ตาย ไอ้เหี้ยโดน double cri
อืม